โยม ครั้นเห็นอาคันตุกะเดินเข้ามา จึงกลับมานั่งยังอาสนะ คนทั้งสามทำความเคารพท่านพระครูแล้วเด็กชายก็เอ่ยขึ้น ท่านจำผมได้ไหมครับ ดร.กฤษ เพื่อนของท่านเมื่อชาติที่แล้ว ว่ายังไงนะ หนูละหรือเป็นเพื่อนหลวงพ่อเมื่อชาติที่แล้ว ครับ ชาติที่แล้วของผม แต่เป็นชาตินี้ของท่าน คำบอกเล่าของเด็กชายดูเหมือนทำให้ภิกษุวัย 40 งุนงงมากขึ้น บุรุษที่มาด้วยจึงช่วยอธิบาย คืออย่างนี้ครับท่าน ลูกชายผมคนนี้แปลก แปลกกว่าลูกคนอื่นๆ ผมมีลูกห้าคน คนนี้เป็นคนสุดท้อง และก็เป็นลูกชายคนเดียว แต่มีอะไรไม่เหมือนกับเด็กทั่วๆ ไป เป็นต้นว่าเรียนรู้ได้เร็วกว่าเด็กอื่น อายุแค่ 8 ปีสามารถอ่านภาษา